สวัสดีค่ะ nangmai ยิปซีนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nangmai ยิปซี channel ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ใน random หัวข้อเรื่องที่ว่า เขาพูดกับคนอื่น เรื่องของคุณ เขาพูดกับคนอื่นไหม เขาพูดว่าอย่างไรนะ เรื่องของคุณเน่ะเขาไปพูดกับคนอื่นบ้างไหม เขาพูดถึงคุณไหมกับคนอื่นนะจ๊ะ Queen of Wands Five of Pentacles The Empress Five of Cups The World The World ต้องไปวางไกลๆ Seven of Pentacles Three Swords Three of Swords แม่หมอมองว่า เหมือนกับว่าเขาไปพูดกับคนอื่นว่าแบบ เจอคนนึงอะแบบ คนเนี้ยถูกใจมากเลย เป็นคนที่แบบ เลิศเลอ perfect เป็นคนที่แบบดูดี แบบ น่ารัก เหมือนใจดี เจอกันในโลกโซเชียล คนเนี้ยแอบส่องมานานแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาอะรู้สึกอย่างไร ไม่กล้า action กับเขา ไม่กล้าทำอะไรเลย ก็จะเล่าให้คนอื่นฟังประมาณนี้ คนที่เขาเล่าให้ฟังก็จะเป็นเพื่อนเขา นะ เป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนรุ่นพี่ หรือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะไปเล่าแบบเนี่ยคนนี้ในโลกโซเชียล คนนี้ในเฟซเนี่ย ในไลน์หรือในอินสตาแกรม IG เนี่ยคนนี้ดูสิสวยจังเลย หล่อจังเลยดูเท่ ดูดีมากเลยอะเลิศเลอ perfect อะไร เขาจะเล่าประมาณนี้ แล้วก็จะเล่าประมาณว่าแบบไม่กล้า action ไม่กล้าคุย ไม่กล้าทัก อะไรจะเล่าประมาณนี้นะ เล่าอยู่ เล่าอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เล่า <laughs> เล่าค่ะ เล่านะ เขาว่าเรื่องราวของคุณน่ะไปเล่าคนอื่นฟังว่าอย่างนี้ นั่นแหละ ประมาณว่า ส่องใน <coughs> โลกโซเชียลน่ะว่าแบบถูกใจมากอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาฟังใจเขากัน ในใจเขาที่มีต่อคุณนะ ที่มีความรู้สึกต่อคุณอ่ะ ก็คือเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนเขาหรือพวกรุ่นพี่ของเขาอ่ะนะคะ ฟังว่า ประมาณว่าคุณดูดี แล้วทีเนี้ยในใจลึกๆของเขาอ่ะ รู้สึกกับคุณว่าอย่างไร เขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่สนใจเขา คิดว่าไม่ได้สนใจเขา นะ แล้วเขาก็แบบคล้ายๆอ่ะยังยิ้มได้ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันแบบเหมือนเล่นของสูงอ่ะเขาก็ไม่กล้าเข้าหาคุณอย่างที่เขาบอกกับคนอื่นน่ะนะคะ ว่าเนี่ยไม่กล้าจีบไม่กล้าเข้าหานะคะ โอ้ยแม่หมอ <laughs> เป็นหวัด ขอโทษนะคะเป็นหวัด แล้วก็ไม่กล้าเข้าหานะแต่ว่าเขาก็รักนะ มันเหมือนแบบแอบรักแอบชอบคุณเลยแบบ หรือว่ายังรักอยู่ถ้าสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็แบบปลื้มมากชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่ดิวกันแล้วแบบยังรักอยู่เลยเนี่ย คนเนี้ยดูแบบอะไรอย่างเงี้ยยังรักคิดถึงอยู่ คนที่จบกันไปก็คิดถึงอยู่ แต่เป็นน้ำเต็มแก้วไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้นะยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนี่หมายถึงว่าก็อยากจะมี action อยู่นะเขาก็อยากมี action กับคุณอยู่ แต่มันเป็นน้ำเต็มแก้วไม่สามารถทำอะไรได้ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบอันตรายคือเล่นของสูง ถ้าเกิดคุณปฏิเสธเขาแย่แน่เลย และสิ่งที่เขาทรมานมากที่สุดคือ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คุณเก่งมากๆเลยที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ แต่ในอีกขณะเดียวกันนะ จากความทุกข์ความเศร้าที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ มันก็กลายเป็นความสุข เพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เอาเสียงเพลงบำบัด <laughs> บำบัดนะ ใช้คำว่าบำบัด บำบัดหัวใจของเขา เพื่อให้คลายทุกข์ระทมที่คิดถึงคุณ เวลาเขาเหงา เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากเป็นคนที่คุณรัก เขาอยากมีสิ่งมหัศจรรย์ เขาอยากมีเรื่องมหัศจรรย์ อยากวาร์ปมาเป็นคนรักคู่ครองของคุณเลยทีเดียวนะคะ ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วัง ทีนี้เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร ฉันได้รู้จักความรักนั่นก็เพราะคุณนะ Is I know one love it is because of you ฉันได้รู้จักความรัก โอ้เขาไม่เคยมีความรักหรอ เออ เขาได้รู้จักความรักนั่นก็เพราะคุณเลยทีเดียวเชียวนะ อุ้ยฟินเวอร์ ฟินเวอร์เวอร์วัง คุณอยู่ในความฝันของฉันทุกค่ำคืน You were in my dream every night เขาฝันถึงคุณนะเนี่ย เขาฝันถึงคุณด้วย ว้าว คุณอยู่ในความฝันของฉันทุกค่ำคืน ช่วยบอกฉัน หากคุณไม่ต้องการฉันอีกต่อไปแล้ว เนี่ยประมาณว่าแบบ เขาเหมือนกับจะนอยส์นะว่าคุณน่ะแบบเหมือนกับคุณไม่รู้สึก อะไรกับเขาอะไรเงี้ยเขาคิดแบบนี้นะเขาแอบรักคุณข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแบบนี้เนาะโอ้คุณบอกเขาเลย ฉันเกลียดตัวเองที่ยังคอยคุณอ้าวทำไมไปเกลียดตัวเองก็แบบมัน action ไม่ได้เนาะก็เลยแบบก็ยังคอยอยู่เอาออกจากหัวไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเกลียดตัวเองนะฉันอยากจะรักและรักตลอดไปอ้าวสองอารมณ์ซะแล้วไบโพล่า <laughs> ทุกๆครั้งที่ฉันเห็นคุณ ฉันเหมือนตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่ไงคุณนะเขาเข้ามาส่องคุณ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเขาก็ไปบอกเพื่อนๆว่า เนี่ยคนเนี้ยถูกอกถูกใจชอบรักอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับแรนดอม แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมพายิปซี่ซี่ซี่